อ้าว วันนี้มาชิมไก่ย่างห้วยทับทันนะครับ นี่ นี่ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ได้ยินแต่ชื่อนะครับ เนี่ย สองข้างทางนะครับ ตำบลห้วยทับทัน เอ้ย อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่สองข้างทาง ไก่ย่างลุงเอ๋ปะเนี่ย ไก่ย่างลุงเอ๋บอก
ไหนครับ
ไก่ย่างลุงเอ๋บอก ชื่อร้าน
ชัยไก่ย่าง A3
A3
ครับ A3
โอ้ ชัยไก่ย่างครับ
ครับ นั่น
นี่มันจะมีหมกหมูเท่าไหร่อะ
หมกหมูครับ
เท่าไหร่เนี่ย
20 บาทครับ
อันนี้ล่ะ ไส้มัน
อันนี้ 20 ครับ
อันนี้ 20
อันนี้มีแต่ 40 ทั้งหมดเลยครับ
อันนี้จะเป็นปีกเนาะ
ปีกครับ
นี่ปีกไก่ ปีกไก่ 40 บาทครับ ไอ้ที่ถาม ทำไมมันต้องเป็นไม้มะดันเนี่ยครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของห้วยทับทัน
นะ อำเภอ ครับ อันนี้มันจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภอห้วยทับทัน โอ้ ไก่ย่างไม้มะดัน
เขาขายมานานหรือยังเนี่ย
นานแล้ว หลายสิบปี
ได้ยินแต่ชื่อว่ามันอร่อยมาก คนบอกต่อ
ครับ อร่อยครับ
ที่สถานีรถไฟเขาขายนั่นก็ใช่ใช่ไหม ที่หิ้วขายอ่ะ
ใช่ครับ ไม้มะดันเหมือนกัน
นี่ไม้มะดันครับ ใช่ ใครเคยเห็นไม้มะดันเท่านิ้วโป้งหมดเลยนะเนี่ย
ครับ
นี่เห็นไหม นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ความแซ่บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ต้องบอกต่อนะครับ
ครับ
ได้ยินแต่ชื่อ
ครับ
อร่อยมาก
ครับ
นี่กำลังย่างเตานะครับ นี่พวกนี้จะเป็น 20 หมดเลยนะครับ เนี่ยนะ อันนี้ตับกึ๋นเนาะรวม
ตับ ครับไม้
20
40 ครับ
40 บอก
40 ครับ
โอ้ มันเยอะเนาะนี่เนาะ
เยอะครับ
ไม้มันเยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ นะครับเนี่ย
เยอะครับ
นี่ 40 บาท
อันนี้แบบนี้หนังไก่
นี่ก็หนังเลย 20 บาท
คอไก่ก็ 20
นี่หน้าตาร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ใครไม่เคยกินไก่ย่างห้วยทับทันนะครับ ไก่ย่างชัย ชัยไก่ย่างนะครับ
ครับ
เอ๋สาขา 3 แล้วเนี่ย
ครับ สาขา 3
อันนี้ข้างทาง เลยไฟแดงมาหน่อยนะครับ ไฟแดงห้วยทับทัน ซ้ายขวามี แต่บริเวณนี้มันจะมี 20 กว่าร้านเนาะ
ครับ
เออ
10 กว่าร้าน
สุดยอดเลย ต้องลองช่างไม้ดิ ผมเอาปีกมันก็ได้ ปีกมัน ไม้
ไม้
ครับ 40 บาท
ครับ
แล้วข้าวเหนียวสัก 10 บาท วันนี้มากิน พาไปกินไก่ย่างห้วยทับทันนะครับ แหม ได้ยินแต่ชื่อว่าอร่อยมาก คนบอกต่อ โอ้ย อยู่อำเภอจากไหนก็ได้ยิน วันนี้มาลองชิมด้วยตัวเองครับ
ไก่ย่างข้าวเหนียวหมกหมูจ้า เป็นไม้เป็นตัวไก่บ้าน
เป็นไม้เขาเรียก เอาไว้เป็นเอกลักษณ์มัน ชื่อมันเป็นเอกลักษณ์เขา
อันนี้เป็น
มาถาม
170 จ้ะพี่
เขาดูแล้ว
เป็นไม้ 40 จ้ะ
ลูกค้ามา ลูกค้ามาเรื่อยนะครับ 4 โมงเย็นแล้วเนี่ย สุดยอดจริง ไก่ย่างห้วยทับทัน วันนี้พามาชิมครับ